สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับรวมทั้งท่านที่เป็น นักสร้างสรรค์ นะครับที่เป็นงานอดิเรกนะฮะอยากสร้างงาน นะครับให้สวยงามด้วยตัวเอง นะครับจะต้องเริ่มต้นเลยนะครับผมเรียนอย่างนี้กันแล้วกันผมไปเข้าคอร์สกับคุณมดนะฮะบอนไซบ้านมดอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนมาแล้วตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม นะก็ไปเรียนรู้อย่างจริงจังในเรื่องราวของการสร้างบอนไซตั้งแต่ราก นะก็ถือว่าได้รับความรู้มามากมายเลยทีเดียวเดี๋ยว ผมก็จะทยอยสร้างไปด้วยนะพร้อมกันกับ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะฮะสร้างไปด้วยกันครับผมเองก็ สวนะฮะ เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อยากทำไม้ให้มันถูกต้องบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะสร้างไม้ในสองลักษณะเราอาจจะไปยกต่อมานะสร้างต่อ หรืออาจจะจัดรากไปด้วยนะครับกิ่งตอนกิ่งชำอะไรอย่างนี้นะฮะเราต้องลองนะครับเพื่อที่จะ ให้ได้ความรู้สึกบรรยากาศนะครับในการสร้างสรรค์งานบอนไซ นะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมได้ต่อจากบอนไซบ้านมดมานะครับ ให้ต่อมะขามลักษณะไม้น่าจะเป็น โคนคู่นะฮะผมจะสร้างในลักษณะโคนคู่ นะครับจะไม่ได้สร้างในลักษณะของทรงต้นเอี่ยวเพราะว่ารู้สึกจะลำใหญ่ นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ได้ไม้มาแล้วนะครับอันดับแรกที่ขุดนะครับผมรีวิวการขุดไปแล้วตอนนี้ นะตอเขาใหญ่มาก นะครับ เป็นไม้ รากธรรมชาติไม่ได้จัดครับแต่ว่าสันรากมีรับครับซ้ายขวา นะครับแล้วก็มีหลังนะครับเฉียงหลังก็มีนะครับรากถือว่าโอเคเลย นะครับในส่วนต้นนะฮะมาดูในส่วนลำต้นนะครับ นะคุณมดสร้างแล้วแต่ลงดินเพราะนั้นไม้ที่ลงดินนั้นจะโตเร็วนะครับ ให้เขียงในดินแล้วก็ยกขึ้นมาสร้างรายละเอียดนะฮะบนกระมังเนี่ย นะภาชนะให้ดูกระมังเลยครับ กระมังใหญ่มากครับบิ๊กเลยครับ นะในลักษณะนี้จะทำให้ไม้โตกำลังดี ไม้ต้นนี้นะครับถือว่าโอเคมากใหญ่โตมโหฬาร นะครับใหญ่โตมโหฬารมากๆนี่ที่ผมตัดอยู่นี่ผมจะต้องเอาออกเลยนะครับผมจะตัดตรงนี้ครับ นะครับเดี๋ยวเล่นกิ่งนี้กับกิ่งนี้แหละ ส่วนกิ่งนี้ก็คงจะไม่เอาแล้วนะครับไม่โตแล้ว นะครับเอาออกก่อน นะอันนี้เป็นเป็นลำน้องก่อนนะครับ โหมะขามนี่มันสุดยอดเลยครับตอนนี้ตอใหญ่มากครับเก่าแก่ นะเป็นไม้ที่คุณมดสร้างไปแล้วในระดับหนึ่งแต่ว่า พอเขาไม่ชอบเขาแก้ไขใหม่ นะเขาอยากให้โตไวก็เลยต้องเขียงแล้วก็ลงดินครับ นะปรากฏว่าโตเร็วมากเลยครับ นะกิ่ง อันนี้เป็นกิ่งนี่แทนกิ่งหนึ่งนั่นเองนะครับแกงแทนด้านกว้างหนึ่งแทนด้านกว้างสอง และหลังสามตรงนี้ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ถ้าทื่อไปหน่อยก็ต้องทดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นกิ่งสามหลังครับ สามหลังนี่รู้สึกว่า ถ้าเอี้ยวมานี่นิดหนึ่งจะสวยทีนี้ถ้าเลี้ยงออกมาเราไม่ได้บิด มันทื่อ นะครับ ข้อตรงนี้สั้นเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ให้สั้นเข้านะครับ ทดเพื่อที่จะเลี้ยงมีกิ่งนี้ฮะ ไว้เลี้ยงอีกกิ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ปลายเรียว ตัดเลยครับ ถ้าเราเลี้ยงหลายๆต้นนะครับไม้นี่มันจะโตเร็ว ถ้าเลี้ยงน้อยต้นเนี่ยมันจะโตช้าครับ ไม้นี่เป็นลักษณะแบบนี้ ดูไปด้วยกันนะผมเองก็สร้างไปพร้อมๆกับทุกท่านใน เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับดูนะครับ นะไม่ถูกยังไงติติงมาครับ นี่แทนดินด้านกว้างหนึ่งสองหลังสาม ปกติสีหน้าจะต้องให้ดึงมานี่ ดึงกิ่งนี้จะต้องมาทางนี้ครับ แต่เนื่องจากมาสี่สลับห้าได้ก็เลยจะใช้กิ่งนี้ กิ่งนี้เขาแอบ แอบขึ้น แล้วมีเอ่อ เขาเรียกอะไรนะกิ่งถูก ลวดบาดก็ก็ต้องปิดแผลตรงนี้ก่อนจะใช้กิ่งนี้ครับเดี๋ยวยกขึ้น นะครับ ก็ตัดตัดทิ้งครับอันนี้ก็ตัดรอ โอเคครับ มะขามเป็นไม้ที่เหนียวครับเลื่อย คมไม่มีนี่โอ้โหกินเขาไม่ลงครับ ผมทายาเก็บไปเก็บไปเรื่อยครับ นะครับ มะขามนี่ทนนะครับ แต่ไอ้บทจะเบี้ยวก็เบี้ยวเลยนะครับ อย่าไปตัดรากนะฮะมะขามเนี่ยตัดราก ไม่ได้เลย นะหาช้อนตักไม่ได้มือ ทายาครับ เอาออก กิ่งสองโตกว่านะฮะเพราะนั้นกิ่งหนึ่งรายละเอียดเนี่ยต้องมาสร้างอยู่ส่วนกิ่งสองในส่วนของกิ่งซับเขานี่โตแล้วนะครับ นะกิ่งซับโตแล้ว มาเลี้ยง กิ่งย่อยนะให้โต นะครับหน้าหลัง หลังตัวนี้กิ่งเมนจะต้องเป็นกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้ ขึ้นมานี้ ไม่ใช่นะครับ ตัดออกตัดแต่งออกในเบื้องต้นก่อนนะครับในส่วนที่ จะมายกกิ่งเข้าลวดอย่างไรค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับไม้ต้นนี้ ยกมาก็ขอให้เขาได้ฟื้นฟู นะตัวเองตัวเขาเองนะไม้ แล้วก็ให้ฟื้นตัวได้แล้วเราค่อยมา ดำเนินการในเรื่องของกิ่งเขาเป็นลำดับต่อไปตอนนี้ผมก็ตัดแต่งเฉพาะกิ่งที่ ที่ คิดว่าไม่จำเป็นนะฮะ กิ่งลดการคายน้ำด้วยนะครับ รอเขาฟักฟื้นก่อนนะครับ ในช่วงนี้ก็สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะฮะสักสองอาทิตย์นี่ก็น่าจะมา คัดกิ่งเขานะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับได้ครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะแฟนคลับทุกท่านนะคงนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ผมก็ได้ทำอะไรผมก็ได้ตัด เขียงในส่วนของ กิ่งน้องนะครับ เพื่อที่จะสร้างเป็นลักษณะโคนคู่นะฮะฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เขียงในส่วนนี้ไว้แล้วนะครับคุณมดก็กำหนดมาให้บ้างนะครับแล้วกำหนดกิ่ง กิ่งกิ่งสี่หน้า และหกหลังไว้นะครับห้าหน้ายังไม่แตกนะครับต้องรอ แล้วก็ตั้งยอดตรงนี้ครับ นะเพื่อต้องการให้ปลายเรียวเราต้องมีการทด นะครับเป็นรากธรรมชาติเป็นโคนธรรมชาติจริงๆแล้วนำมาสร้าง นะก็สวยครับนะมันเป็นเป็นความหวังเป็นกำลังใจสำหรับการสร้างไม้นะสำหรับมะขามก็ต้องขอบคุณคุณมดนะครับเป็นอย่างสูงทีเดียวนะฮะที่มอบไม้ให้มาฟรีๆเลยนะฮะเพื่อสร้างงานไปด้วยกัน ฝากถึงแฟนคลับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทั่วประเทศเลยในเรื่องของการจับฉลากนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะฮะมีการจับรอบสองแน่นอน นะเราจะจับฉลากแล้วก็มอบต้นไม้ให้โดยบอนไซบ้านมดนะครับ เดี๋ยวมีกิ่งอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่รอให้สถานการณ์น้ำท่วมลดลงก่อนนะช่วงนี้ผมก็จะเข้าไปบอนไซบ้านมดนะครับไปรีวิวไปสร้างงานนะครับเผยแพร่ความรู้ไปทั่วประเทศเหมือนเดิม นะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านสร้างงานไปด้วยกัน นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ